พี่น้อง นี่ผักบุ้ง ยอดผักบุ้งที่เก็บมา เพิ่นตัดสั้นโพด เที่ยวหน้าสิได้ตัดยาวๆ นี่ ตัวอย่างผักบุ้งพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่ไฮ่นาที่ปลูกไว้พี่น้อง สองแปลง อ่ะ โอเค ส่ำนี้ตัวนี้ พี่น้อง หญ้าหลายพี่น้อง หญ้าหลาย ก็เลยไถปลูกผักบุ้งซะเลยพี่น้อง ไถปลูกผักบุ้งซะเลย พี่น้องเบิ่งพี่น้อง อันนี้ผักสะแงงที่หมอลำสิงห์ได้ปลูกไว้ ผักสะแงง แล้วก็สิมีผักบุ้ง มีผักบุ้งพี่น้อง โอ้ พี่น้อง หมอลำสิงห์สิพาไปเบิ่งการเกษตร ที่หมอลำสิงห์เฮ็ดไว้ พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง นี่ผักสะแงงพี่น้อง ผักสะแงง ทางนี้ก็สิเป็นผักบุ้งพี่น้อง เป็นผักบุ้ง ลองเบิ่งยอดผักบุ้งได้ขายแล้วพี่น้อง ผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งแก้ว พี่น้องได้ขายแล้ว พี่น้องสนใจสั่งจองนี่ก็ซื้อได้เด้อพี่น้อง กำละ 10 บาทพี่น้อง กำละ 10 บาท ผักบุ้งแก้ว ก็ยอดใหญ่เด้อล่ะ มันก็ปลูกแบบธรรมชาติเด้อพี่น้อง บ่ใส่ยาใส่หยัง คือปลูกไว้กินพี่น้อง คันพี่น้องต้องการอยากได้ก็สั่งจองได้พี่น้อง สั่งจองได้ ผักบุ้งแก้วพี่น้อง กินสิกรอบพี่น้อง ยอดมัน กินสิกรอบ บ่แม่นผักบุ้งนาเด้อพี่น้อง คนละอย่างเด้อ มันสิเป็นคนละอย่างพี่น้อง ทำความเข้าใจ ผมสิให้พี่น้องเบิ่งยอดมัน นี่ ยอดมัน ใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ ยอด คนละอย่างกับผักบุ้งนาพี่น้อง ปลูกไว้เพื่อกิน เหลือกินก็ขายพี่น้อง นี่ เหลือกินก็ขาย นี่ผักสะแงงพี่น้อง พี่น้องอยากได้ไปเฮ็ดพันธุ์ เอาไปปลูกผักบุ้งแก้วนี่ก็สั่งจองได้พี่น้อง นำหมอลำสิงห์ นำหมอลำสิงห์ชาแนล เบอร์โทรศัพท์ 09 88 91 4322 พี่น้อง สั่งจองได้พี่น้อง ขายก็บ่แพง บ่แพง กำละ 10 บาทพี่น้อง ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านกับข้าว ร้านผัด สั่งจองได้ อยู่สังกัดอยู่ที่บ้านวังเวียงพี่น้อง ตำบลนาคู อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง สั่งจองได้ ที่อยู่ใกล้ๆ ก็แล่นมาเอาพี่น้อง เขตบริเวณอำเภอเฮา อำเภอนาคู ก็แล่นมาเอาได้พี่น้อง ผักบุ้ง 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 ผักบุ้งแก้วพี่น้อง ที่แรกผมก็บ่เข้าใจดอก ว่าแม่นอันเดียวกันกับผักบุ้งนา มันบ่แม่นพี่น้อง มันเป็นคนละอย่าง ลักษณะสีของมันสิผิดพี่น้อง ผักบุ้งแก้วน่ะมันสิออกสีเหลืองๆ ออกสีเหลืองๆ ยอดมันสีเหลืองๆ แต่ผักบุ้งนาสิออกยอดเขียวพี่น้อง บ่คือกัน บ่คือกัน พี่น้องสังเกตให้ดีเด้อ อย่าให้เขาตั๋วได้ นี่หมอลำสิงห์สั่งจองพันธุ์มาจากทางเน็ตทางโทรศัพท์ ซื้อมาท่อนละ 2 บาทพี่น้อง ศอกหนึ่งเนี่ย 2 บาท ซื้อมาเพาะพันธุ์ทีแรกซื้อมา 900 บาทพี่น้อง 900 บาท เอามาเพาะพันธุ์ จนมาถึง 2-3 เดือนที่พี่น้องเห็นนี่ แล้วก็สามารถที่เอาออกจำหน่ายได้แล้วพี่น้อง แล้วก็อยากได้พันธุ์ก็สั่งจองได้พี่น้อง ตามเบอร์ที่ผมได้บอกไว้ พี่น้อง ผมสิพาไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งพี่น้อง พาไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่ง ที่ขยายออกมาจากแปลงแรกที่ผมถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง อีกแปลงหนึ่งพี่น้อง อีกแปลงหนึ่ง คือปลูกแปลงแรก เอาพันธุ์พี่น้อง ปลูกแปลงแรกนะ เอาพันธุ์ไว้ เอาพันธุ์ไว้ แล้วก็มาขยายต่อน้อง มาขยายต่อจากอีกแปลงหนึ่งพี่น้อง อันนี้หญ้าผมยังถอนบ่ทันแล้ว หญ้านี่ ตัวนี้เป็นทีหลังเลยพี่น้อง ปลูกทีหลัง หลังจากที่แปลงแรกที่ผมให้เบิ่งนะ มันแผ่ขยายออกมาแล้วก็เลยแยกขัดเอาพันธุ์มันมาปลูกขยายเพื่อให้มันหลายๆ กว่าเก่า เพราะว่าความต้องการของลูกค้า เพิ่นต้องการหลาย ทีนี้เฮาบ่มีสินค้าขายเพิ่น บ่มีผักขายเพิ่น ผมก็เลยแยกออกมาปลูกอีกแปลงหนึ่งพี่น้อง ยังถอนหญ้าบ่แล้วอยู่นี่ ถอนหญ้าบ่แล้ว ย่างมาเบิ่งทางนี้ ผมปลูกผักสะแงงก็มีเด้อครับ แปลงนี้ ผักสะแงงก็มี แปลงก่อนนั่น มันคือมันปลูกก่อนเนาะ มันก็งามแล้วนี่ นี่ ปลูกก่อนมันก็งามแล้ว นี่ผักสะแงงพี่น้อง นี่อาจสิมองบ่เห็นเนาะ สะแงง เพราะว่ามาปลูกทีหลังเนาะ นี่ผักสะแงงนี่ สะแงงนี่ไปนี่ ไปทางนี้มันสิเป็นผักสะแงง ระยะช่องของผักบุ้งนั่นล่ะ ผมมาปลูกผักสะแงง ปลูกมา ปลูกย้ายมา ย้ายมา แยกออกจากแปลงแรกที่ผมถ่ายเบิ่งล่ะ แยกออกจากแปลงแรกมา เพาะพันธุ์ไว้พี่น้อง ผักสะแงง ตรงนี้ เพาะพันธุ์ไว้ อันนี้เป็นแปลงที่สอง ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ผักบุ้ง ผักบุ้งแก้วพี่น้อง แปลงที่สอง นี่ถอนหญ้าบ่ทันแล้ว ผมว่าสิใส่ปุ๋ยอยู่มื้ออื่น ว่าสิหว่านปุ๋ยอยู่ พี่น้องมาเบิ่งปลาบาดนี้ ปลาที่น้ำแก่งออก ที่น้ำแก่งมันท่วม น้ำแก่งท่วม ผมอยากฮู้ว่ามันยังมีปลาบ่นะ แต่ว่าเห็นบ่อนขึ้นมาพี้อยู่ ปลาน้อยลูกมันขึ้นมาให้นี่ ผมสิไปหว่านหัวอาหารให้มันกินลองเบิ่ง ว่ายังมีบ่ ยอดหลายแล้วพี่น้อง ตัวนี้ยอดแรกยังไม่ทันได้เก็บพี่น้องนี่ ผักบุ้งซึ่งนี่เป็นยอดแรก คันพี่น้องสนใจก็สั่งจองได้ตามเบอร์ที่ผมบอกทีแรกนะ ตามเบอร์ที่ผมบอกทีแรก สำหรับพิกัดก็บ่ไกลพี่น้อง บอกไปแล้ว อยู่ถ้าบริเวณใกล้เคียง เดี๋ยวผมก็แล่นไปส่งได้พี่น้อง แล่นไปส่งได้ สั่งจอง คือพิเศษหยัง คือผมปลูกแบบบ่ใส่สารเคมีพี่น้อง คือธรรมชาติ ปลูกให้ไทเฮากิน ปลูกให้พี่น้อง ให้เจ้าของกิน บ่ใส่สารเคมีเลย เอากินธรรมชาติเลย มาเบิ่งปลาพี่น้อง หว่านหัวอาหารให้มันลองเบิ่ง มันยังมีบ่ บ่แน่ใจผมว่า น้ำแก่งท่วม บ่สิสงสัยก็น้ำมันท่วม น้ำมันท่วม น้ำท่วม โอ้ย น้ำแกงท่วมไปเมิด ผมยังว่าปลาบาน ก็เลยอยากฮู้จักว่ายังบ่หรือบ่ยัง สิซื้อหัวอาหารมาแล้ว สิหว่าน สิหว่านลองเบิ่ง <laughs> มันสิมีตัวมากินบ่ เอ้ย หลุบบักใหญ่เลยพี่น้อง ไอ้ปีนี้ ขาดทุนยับเยินเลยปีนี้ อยู่ไฮ่นาพี้ สิมีบ่ มันขึ้นมาเลยพี่น้อง มันขึ้นจากช่วงนี้ มันขึ้นฮ่อม ฮ่อมนี่แหละ ผมสิหว่านเบิ่ง มีตัวมากินบ่ สาดอยู่เลยพี่น้อง อิบหม่องเดียวโลด มีตัวมากินบ่ ยังมีอยู่พี่น้อง มีมากินอยู่ เห็นอยู่ ตัวใหญ่มัน เหลือตัวหนึ่งก็เอา <laughs> น้ำท่วมเนาะ เฮ็ดจั่งใดซ่อยเหลือบ่ได้ ยัง พี่น้อง ยังบ่ไปหมด มันบ่อนอยู่ ยัง โอ้ เห็นตัวพร้อม โอ้ย น้ำลวดตึบเลย ผมว่ามันสิบ่เหลือจักตัวพุ้นเด้ นี่ยังอยู่ เอ้า มันสิยาวไปพี่น้อง คลิปสิยาวโพด โอ้ย ยังเห็นอยู่พี่น้อง ฮะ ยังเห็นอยู่ ยังเห็นอยู่ มีบ่อนไหม โอ้ย ยังอยู่พี่น้อง ยังหลายอยู่ตั๊วนี่ ยังหลายอยู่ ยังหลายอยู่ ปลาบ่ได้ปล่อยพี่น้อง ปลาบ่ได้ปล่อย ปลาเก่า เอาคลิปมันสิยาวไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง